การเปลี่ยนแปลงราคาของร้านซูชิโร่ได้เกิดความสับสนและความสงสัยให้กับผู้บริโภคทั้งหมดทำให้เราเห็นว่าการบริหารธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ซูชิโร่ประกาศลดราคาแต่ผู้บริโภคกลับต้องขึ้นราคา ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซูชิโร่ได้ประกาศลดราคาบางเมนูแต่ก็มีเมนูที่ขึ้นราคาเพิ่มเติมด้วยทำให้ผู้บริโภคต้องการรู้ว่าทำไมถึงมีการปรับราคาเช่นนี้และว่าการลดราคาจริงๆแล้วมีอยู่หรือไม่ อุตสาหกรรมอาหารญี่ปุ่นเป็นหมวดหมู่ที่มีความเข้มข้นและมีแข่งขันเป็นอย่างมากในประเทศไทยซูชิโร่เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงจากแดนอาทิตย์อุทัยที่มีการตอบรับดีจากผู้บริโภคทำให้มั่นใจได้ว่าการปรับราคาเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ล่าสุดซูชิโร่ได้ปรับราคาขึ้นให้กับบางเมนูซึ่งทำให้ผู้บริโภคต้องการรู้ว่าทำไมถึงมีการปรับราคาเช่นนี้และว่าการลดราคาจริงๆแล้วมีอยู่หรือไม่ซูชิโร่ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าเป็นการปรับราคาลงเพื่อให้ทุกคนได้ทานอาหารญี่ปุ่นอิ่มอร่อยกับราคาที่เหมาะสมและเพื่อให้ทุกคนได้ทานอาหารญี่ปุ่นอิ่มอร่อยกับราคาที่เหมาะสม แต่ที่น่าสนใจคือการปรับราคาขึ้นของบางเมนูไม่ได้มีการแจ้งเตือนเหตุผลใดๆทำให้ผู้บริโภคต้องการรู้ว่าทำไมถึงมีการปรับราคาเช่นนี้ซูชิโร่ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าเป็นการปรับราคาลงเพื่อให้ทุกคนได้ทานอาหารญี่ปุ่นอิ่มอร่อยกับราคาที่เหมาะสมและเพื่อให้ทุกคนได้ทานอาหารญี่ปุ่นอิ่มอร่อยกับราคาที่เหมาะสม แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมถึงมีการปรับราคาเช่นนี้ มองมิติธุรกิจของร้านซูชิโร่การปรับราคาขึ้นลดเช่นนี้เป็นการบริหารจัดการต้นทุนและการปรับลดราคาของบางเมนูอาจเป็นเพราะการนำเข้าวัตถุดิบในจำนวนมาก ซึ่งทำให้สามารถควบคุมต้นทุนและส่งต่อความคุ้มค่าให้กับผู้บริโภคได้ แต่ก็ยังมีคำถามที่อยู่ในใจของผู้บริโภคว่าทำไมถึงมีการปรับราคาเช่นนี้ทำไมถึงมีการปรับราคาเพียงเมนูเดียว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  และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ และนี่คือคำถามที่เราต้องการรู้จากผู้บริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจและความมั่นใจในการบริหารธุรกิจของร้านซูชิโร่ การแสดงความเห็นและการแจ้งเตือนเหตุผลในการปรับราคาเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจแล